สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ My Life in Thailand แม่ตุ๊กนะคะวันนี้พาเพื่อนๆเข้ามาชมไร่เกษตรของเพื่อนนะคะซึ่งเพื่อนก็กลับมาจากต่างประเทศเช่นเดียวกันแล้วก็มาเปิดโอกาสให้ตัวเองทำเกษตรค่ะแล้วก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับการเกษตรของเพื่อนก็จะมีบ่อกุ้งด้วยนะคะซึ่งนางเลี้ยงอ่ะมาก็ตัวใหญ่แล้วนะคะน่าจะประมาณโอ้ ความยาวก็น่าจะฝ่ามือความยาวนะคะแล้วก็เลี้ยงได้ได้ผลไหมได้ผลเพื่อนๆเดี๋ยวแม่ตุ๊กจะ กลับกล้องให้ดูนะคะว่าบ่อของเขาเป็นยังไงนะคะไปดูกันเลยค่ะ เพื่อนจะมองเห็นในน้ำไหมคะในน้ำค่อนข้างที่จะใสมากเลยแล้วก็ด้านในนะคะก็จะมี สาหร่ายหางกระรอกนะคะนะคะอยู่ในน้ำค่ะนะคะเป็นแบบ ระบบนิเวศดีมากเลยค่ะนะคะเพื่อนๆก็จะได้ยินเสียงฟ้าร้องอยู่ด้วยนะคะซึ่งไม่ไกลจากแม่ตุ๊กในบ่อเดี๋ยวแม่ตุ๊กจะ ทำเป็นภาพเล็กๆให้ดูนะคะนี่ค่ะแล้วแม่ตุ๊กขยายเมื่อกี้นะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นบ่อเพื่อนๆนะคะ เพื่อนสาวของแม่ตุ๊กก็คือแม่กุ้งนะคะเขาก็มาจาก ต่างประเทศเหมือนกันซึ่งมาตามหลังแม่ตุ๊กมาติดๆก็คือหนึ่งปีให้หลังนะหนึ่งปีครึ่งแม่ตุ๊กมาอยู่ได้ปีครึ่งเขาก็มามาด้วยกันนะคะมากับสามีนะคะเขาก็ลองมาทำฟาร์มค่ะฟาร์มกุ้งนะคะแล้วก็เลี้ยงปลาด้วยค่ะเป็นในลักษณะการทำเกษตรผสมผสานแล้วก็พอเพียงค่ะนะคะ การทำเกษตรอ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันต้องมี ต้นทุนค่ะซึ่งต้นทุนที่ได้มาก็มาจากทางสามีแล้วก็เพื่อนทำงานอยู่ที่นู่นนะคะ แล้วก็จะพามาดู มาสอบถามด้วย นี่ค่ะนะคะอันนี้เป็นคลองไส้ไก่ที่เพื่อนทดลองทำนะคะ สวัสดีค่ะแม่กุ้ง แม่กุ้งอันนี้คลองไส้ไก่มีความลึกเท่าไหร่แม่กุ้ง
เก้าสิบ เก้าสิบเซนครับ
เก้าสิบเซนไม่ถึงหนึ่งเมตรนะคะความกว้างน่าจะประมาณสอง สองเมตรเนาะสองเมตรไหม หรือสาม
ประมาณสองเมตร
สองเมตร ความกว้างอยู่ที่สองเมตรนะคะเพื่อนๆความลึกก็เก้าสิบเซนนะคะแล้วปลาที่โตนี่โตขนาดไหนแม่กุ้ง
นี่โอ้
นี่ปลานิลดำค่ะ
ประมาณสองนิ้วได้ไหม
กิน สองนิ้วเลี้ยงใหม่เหรอ
สองเดือนอืม
อันนี้ปลานิลดำค่ะเพื่อนๆดูสิ
ปล่อยได้สองเดือน
เหมือนปลาหมอเลยค่ะ นะคะ เหมือนปลาหมอเลยค่ะ ปล่อยได้สองเดือนส่วนกุ้งนะคะกุ้งที่แม่กุ้งเขาเลี้ยงนะคะก็คือ เลี้ยงโตแต่ อุปสรรคในการเลี้ยงต่อไปก็คือนกค่ะนกเป็ดน้ำแม่กุ้งเขาบอกว่านกเป็ดน้ำเข้ามากินนะคะเลี้ยงแล้วก็ โอ้เหลือไม่เยอะแล้วค่ะถ้าเหลือนะคะ แม่กุ้งก็ทำ สวนมาแล้วประมาณหนึ่งปีได้ไหมได้ไหมแม่กุ้งประมาณหนึ่งปี
ใช่ครับหนึ่งปีครับ
หนึ่งปีแล้วบ่อตรงนี้ราคามีความลึกเท่าไหร่
เหมือนกันเก้าสิบเซน
เก้าสิบเซนปลา
ต้อง
ปลาเหมือนกันเหรอ
อันนี้ปลาทับทิมครับ
อันนี้เป็นปลาทับทิมนะคะในนี้ก็มีปลามีหอยด้วยเนาะ
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างนะคะเป็นเกษตรผสมผสานนะคะที่แม่กุ้งก็ทำนะคะอันนี้ก็แม่กุ้งมาจากประเทศอะไร
ฝรั่งเศสครับ
มาจากฝรั่งเศสนะคะมาทั้งครอบครัวลูกชายสองคนนะคะ ยังวัยเรียนค่ะ การเกษตรนะคะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเนาะ แล้วก็ต้องมีประสบการณ์ ทำแล้วทำนะทำได้แต่ว่าต้อง รู้ว่าเราจะไปขายไหนขายเนี่ยก็คือเรื่องยากนะคะ
อุสแลนสิ
ทำ ดูฝั่งนี้ปลาใหญ่แล้วดูนี่ นะคะ ตรงนี้เป็นปลาทับทิมนะคะปลาทับทิมค่อนข้างที่จะ ใหญ่ขึ้นประมาณกี่เดือนสี่ห้าเดือนได้มั้งเนี่ย เนาะอู้เยอะเลยค่ะนะคะเยอะเลยค่ะ ถ้าอย่างที่เขาเลี้ยงกันระยะเวลาการเลี้ยงประมาณกี่เดือนถึงได้ขายที่เขาที่เราเคยดูในช่องทาง YouTube ส่วนมากที่เขาเลี้ยงกันอาหารเต็มๆ ประมาณ
หกเดือน
หกเดือนเนาะ แล้วตัวโตเต็มที่ในคลองแม่กุ้งอ่ะ มันจะ มันจะประมาณกี่ตัวโลนะ
อ๋อนี่นี่นี่อันนี้ตัวโต
นี่เราไปดูตัว
ประมาณสี่ร้อยกรัม
สี่ร้อยกรัมตัวตัวนะคะนี่ตัวโตคลองโตเนาะ นี่ คลองไส้ไก่อันนี้ก็ลึกเท่ากันเหรอแม่กุ้ง
ค่ะเท่ากัน
เท่ากัน นี่ค่ะ มันก็ถือว่าประสบผลสำเร็จในด้านหนึ่งนะคะก็คือการเลี้ยงนะคะการเลี้ยง การเลี้ยงแบบ แบบไม่ได้พึ่งแต่หัวอาหาร จากร้านร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะก็คือเพื่อนเขาทำทำแบบอาหารให้กับปลาด้วยนะคะ นี่ค่ะนะคะเพื่อนเพื่อนเขาทำอาหารให้กับปลาทานด้วยเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าอาหารที่ให้ปลากินอ่ะ มันเป็นยังไงเนาะ มีแหนแดงด้วยเห็นไหมคะแหนแดงอันนี้ปลากินนะ
ไปกินแหนครับ
แหนแดง แหนแดงจริงๆแล้วแหนแดงเนี่ยเขามีการจำหน่ายในในช่องทางออนไลน์ด้วยนะคะถ้าใครเลี้ยงจำหน่ายได้ก็ดีแต่ว่า จำหน่ายอะจำหน่ายได้แต่ว่าเราจะไปจำหน่ายให้ใครล่ะ <laughs> อันนี้ก็คือก็คือ สิ่งที่เราต้องต้องเรียนรู้อีกเยอะค่ะถ้าถ้าเราไม่มีช่องทางที่จะจำหน่ายเนาะก็เหมือนปลา ปลาเช่นเดียวกันเลี้ยงเราเลี้ยงได้แต่ว่าเราต้องดูอีกทีนะคะอันนี้เพื่อนก็ต้องดูอีกทีค่ะว่าเราจะไปจำหน่ายที่ไหนนี่ค่ะ ตัวเริ่มโตมากแล้วสวยน้ำใสอันนี้ลึกหนูน้ำไม่ลึกเหรอ
น้ำเก้าสิบเซนเหมือนกัน
เก้าสิบเซนเหมือนกันน้ำไม่แห้งเลยนะคะแม่กุ้งเขาจะใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะคะ ทั้งวันค่ะก็คือเวลามีแดดนะคะนู่นระบบโซลาร์เซลล์ของแม่กุ้งเขานะคะทั้งวันมีแดดก็จะ ก็จะ มีน้ำปั่นขึ้นมานะคะ เป็นแบบหมุนเวียนน้ำหมุนเวียนนะคะนะคะก็จะมีท่อระบายน้ำ เอ่ออ้อมอ้อมแต่ละสระ หรือสูบเข้านะคะมาดูกันเลยอย่าง สูบเข้าแล้วก็ไหลออกเออเห็นไหมคะ นู่นค่ะก็มีหลายบ่อนะคะฝั่งนู้นก็มีบ่อกุ้งบ่อใหม่ที่จะแสลมสีดำตรงนู้นตรงตรงนู้นค่ะ นะตรงนู้นเลยนะคะบ่อกุ้งแม่แม่กุ้งเอ่อบ่อใหม่นั้นลงกุ้งเยอะไหมคะ
แสนห้า
ว้าวแสนห้าร้อยเอ้ยแสนห้าพันแสนห้าหมื่น
อย่างเยอะมาก แสนห้าหมื่นตัว
หนึ่งแสนห้าหมื่นตัวนะคะหนึ่ง กุ้ง
บ่อที่
กุ้งหนึ่งบ่อนะคะ
บ่อสองไร่ไร่ครึ่ง
ประมาณไร่ครึ่งเกือบสองไร่นะมาดูแล้วเกือบสองไร่
บ่อสองไร่
ใช่แล้วก็แล้วก็กุ้งนี่โอ้โห แสนห้าหมื่นตัวนะคะ ถ้ามันถ้ามันสามารถสร้างกำไรได้ถ้ามันสร้างเอาก่อนที่เราจะพูดกำไรเราจะพูดถึงการลงทุนก่อนเนาะการลงทุนการซื้อตัวกุ้งเนี่ย เขาขายกันยังไงเดี๋ยวนี้หมายถึงว่าลูกลูกพันธุ์
ล็อตละหมื่นเด้
ล็อตละหมื่น
เอ่อห้าหมื่นต่อหนึ่งหมื่น
อ๋อ
ห้าแสนห้ากับสามหมื่น
โอ้ก็ลงทุนเฉพาะซื้อลูกกุ้งเนาะ
แค่ซื้อตัวพันกุ้งนะ
อืม
ตัวกุ้งมา
ก็ไปแล้วค่ะสามหมื่นนะคะแสนห้า หนึ่งแสนห้าหมื่นตัว
แสนห้าหมื่นตัว
นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูบ่อกุ้งฝั่งนู้นกันเดี๋ยวเราจะเดินอ้อมอ้อมอ้อมอีตรงที่ว่าที่มันไม่ค่อยเอ่อ มีเครือเยอะเนาะ
จะแหละไออันนี้คือ <laughs> พังหมดเลย ลมพัด
สเลนนะคะอืมช่วงช่วงนี้จะเข้าฤดูฝนเต็มที่ก็คงจะเจอพายุฝนค่อนข้างที่จะเจอแล้วก็ลมด้วยค่ะ
ลมแรงมาก
นะคะลมแรงด้วยนะคะที่โล่งนะคะเป็นที่โล่งนะคะ นี่ค่ะพื้นที่เดี๋ยวจะพาเดินเดินอ้อมนะคะ
อืม
ตรงนี้กันนะเดินนะ เดินเดินตรงไหนคะไม่
ตรงนี้ก็ได้
ไปเดิน
ทางเก่า
อุ้ยบอนี่ก็เยอะนี่ อุ้ย อุ
อันนี้โตธรรม้ชาตินะ
ย บ่อธรรมชาติอุ้ยดูมันกินดิ
ไปลูกจ้ะ
ปลาคุ้มคนมากเลยนะคะ ใช่ บ่อนี้คือไม่เงียบแท้แม่กุ้งอันนี้คือบ่ออะไรคะ
ปลาดุกกับปลานิล
โอ้ปลาดุกปลานิลเลี้ยงรวมกันเลยเหรอ นี่เพื่อนๆเออแม่
ไม่ไม่เลี้ยงหรอกว่าจะเอามาพักซื้อ
อ๋อเป็นบ่อพักเหรอคะ
แต่พอดีมันบ่อมันไม่เสร็จไม่ทันก็เลยต้องเอา
เอามาไว้นี่ก่อน
ใส่ด้วยกันเลย
อ๋อเป็นบ่อพักปลานะคะก็คือจะมีปลา
เดี๋ยวก็แยก
ปลานิลกับปลาดุกอยู่ด้วยกันนะคะ รอให้ฝนลงสักพักหนึ่งนะคะแล้วเขาจะเพื่อนก็จะเอาปลานิลออกไปเลี้ยงในบ่อบ่อที่ว่าเตรียมเตรียมบ่อไว้แล้วค่ะนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ก็เนี่ยฝนแล้วก็ลมค่ะฝนมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะแต่ส่วนมากจะเป็นลมนะคะน้ำนี่ใสเลยค่ะการเลี้ยงปลาแบบธรรมชาตินะคะ นะคะอุ้ยมีกล้วยด้วยค่ะ อันนี้การทำบ่อของแม่กุ้งเขาจะใช้เวลาทั้งหมดในการทำไร่นี้ก็ประมาณปีปีนิดๆค่ะนะคะ ว้าวนี่คือกล้วยอะไรเนี่ย อ่ะเรามาดูเลย มาดูกันเลยค่ะอันนี้เป็นบ่อที่แม่กุ้งเตรียมบ่อไว้นะคะเตรียมบ่อไว้เพื่ออะไรเพื่อเอามา ปลาที่พักไม่ ไว้ตะกี้นี้ค่ะเอาบ่อที่พักไว้ตะกี้อ่ะมีปลานิลแล้วก็ปลาดุกใช่ไหมก็จะแยกปลา ดุกออกเอาปลานิลลงมาตรงนี้นะปลาดุกไว้ตรงนั้นแล้วก็เอาปลานิลมาลงตรงนี้เนาะนะคะกว้างค่ะกว้างมากเลยนี่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปดูบ่อกุ้งกันค่ะ อืม เนี่ยค่ะอันนี้นะคะอันนี้คือบ่อกุ้งบ่อแรกของแม่กุ้งนะคะแม่กุ้งก็ลงนะคะ ไม่ใช่บ่อแรกอันนี้คือบ่อบ่อเออเขาเรียกว่าอะไรบ่อใหม่ที่ซื้อมารอบสองนะคะบ่อแรกก็คือเลี้ยงใหญ่แล้วอันนี้ก็คือบ่อใหม่นะคะบ่อใหม่มีสองบ่อก็คือบ่อตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงนู้นค่ะ ซึ่งเขาจะล้อมสแลมผ้าสีดำไว้อยู่ในพื้นที่เดียวกันนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นข้าวข้าวที่เอ่อเป็นที่ กำบังของกุ้งนะคะแล้วก็ นะต่อเลยค่ะตรงนี้นะคะก็กุ้งที่แม่กุ้งก็ทำนะคะอันนี้ก็คือการทดลองอีก ขั้นหนึ่งการทดลองรอบแรกของแม่กุ้งถือว่าเป็นการทดลองที่ดีนะคะซึ่งกุ้ง มันก็ มันก็เรียกว่าอะไรมันก็เติบโตไปในทางที่ดีแล้วก็ตัวโตด้วยนะคะเขาลงประมาณ กี่พันนะห้าพันตัวน่าจะใช่นะคะรอบแรกทดลองเลี้ยงตอนนี้มาเลี้ยงจริงๆค่ะก็ทั้งหมดก็ หนึ่งแสนห้าหมื่นตัวในต้นทุนที่ซื้อมาก็ นะคะสามหมื่นบาทนะคะ นี่เลย ฝั่งนู้นด้วยตรงที่พี่เขายืนอยู่ตรงนู้นนะคะเดี๋ยวแม่ตุ๊กจะพาไปดูอันนี้ใช้ระบบน้ำบาดาลนะคะ น้ำบาดาลที่ ดูดเข้ามา อันนี้ก็เป็นบ่อปลา นี่ค่ะ เขาเรียก ปลาอะไรนะพี่ปลานิลปลานิลนะคะปลานิลหรือปลาทับทิมเนาะ <laughs> อันนี้ปลาทับทิมนะคะเพื่อนปลาทับทิมสามพันตัวนะคะ นี่ค่ะพี่เขาเลี้ยงประมาณสามเดือนได้แล้วค่ะนี่ค่ะโอ้โหยังเยอะเลยค่ะนะคะ อันนี้ก็คือการเลี้ยงไว้ในที่เดียวกันก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาโตสักพักนะคะเวลาให้อาหารเนี่ย อาหารมันจะได้ไม่กระจัดกระจายลอยไปทั่วเนาะพี่ก็เลยเลี้ยงไว้ในบ่อนี้ทั้งหมด สามพัน ตัวแล้วก็ถ้าเขาเติบโตขึ้นมาสักหน่อยพี่เขาก็จะขยายไปบ่อนู้นนะคะบ่อด้านข้างเพื่อนๆมาดูปลาสิคะ นี่ค่ะนะคะ การลงทุนของเพื่อนของแม่ตุ๊กนะคะเป็นอะไรที่ลงทุนค่อนข้างเยอะนะคะใครว่าการทำเกษตรไม่มีการลงทุนไม่มีอะค่ะนะคะเกษตรต้องลงทุนเห็นไหมคะ คุณจะไปขอปลาเขามาเลี้ยงฟรีๆหรอคะไม่มีหรอกค่ะนะคะขอบคุณนะคะที่รับชมเดี๋ยวเวลาเขาเอ่อจับกุ้งกันเนาะเดี๋ยวหรือจับปลาเงี้ยเดี๋ยวแม่ตุ๊กก็จะมาถ่ายทำให้ดูนะคะ ถ่ายทำครั้งนี้นี่คือเพื่อนสาวที่มาจากต่างประเทศนะคะ
เอ๊ะ
เออเพื่อนๆเอ่อนี่ก็คือการทำชีวิตแบบเกษตรผสมผสาน เกษตรลงทุนไหม
ลงทุนมากอย่าสู่มาเฮ็ด
ลงทุนมากอย่าสู่กลับมาใครที่เป็นบรรดาเมียฝรั่งถ้าผัวยังไม่เกษียณกลับมาดีไหมอะ
อย่ากลับมาเลย
อย่ากลับมาเลยเห็นไหมคะนี่ก็คือหนึ่งหนึ่งหนึ่งคนที่บอกมาคนที่สองก็คือแม่ตุ๊กด้วยแล้วอีกคนหนึ่งที่อยู่ อีสานเนาะก็เพื่อนรุ่นรุ่นประมาณรุ่นรุ่นสาวหลักสี่คือกันนะคะ
อืมสาวหลักสี่
สาวหลักสี่นะคะก็กลับมาอันนั้นก็มีปัญหาเช่นเดียวกันมาทำเกษตรเหมือนกันอันนั้นเลี้ยงไก่ค่ะไก่ไข่ได้เงินมาผัวเก็บหมดนะคะผัวเก็บหมดแล้วทีนี้ก็ตอนนี้ก็ <laughs> ลูกเอาลูกก่อน อย่างที่เพื่อนแม่ตุ๊กบอก ผัวไม่เกษียณอย่ากลับมา การลงทุนแบบเกษตร สิ่งที่ได้กลับมาคือความสุข
ความสุข
ความสุขเนาะ
ได้แค่ความสุข
ได้แค่ความสุข ขายขายขายปลาได้เยอะไหม ขายปลาได้เยอะไหม ปัวใดจากบาท เออนะคะลงทุนนี่เป็นแสนนะคะเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอามาไม่ใช่ ตีทั้งหมดมาอยู่เนี่ยปีเดียวหลักล้านค่ะ <laughs> มัน ถ้าไม่ทำเราไม่รู้มันก็จะไม่มีประสบการณ์ แล้วเนี้ย ก็อย่างอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะคะ
มันบ่มีเงินอย่างเดียวแต่มันแหงนะเนี่ยต้องมีแหงพร้อม
อืม มันก็พูดภาษาไทยสิวะ
ฮะ อ๋อต้องมีแรงด้วยค่ะไม่ใช่มีเงินอย่างเดียวนะคะ ต้องมีความขยันอย่างยิ่งยวด
เออ ใช่ ยิ่งยวดเลยเหรอ
ยิ่งยวดใช่
โอเคยิงยวด
เออ
ก็นั่นแหละค่ะก็อยากบอกว่า มัน ไม่อยากให้เพื่อน อันนี้ก็คือเราแชร์ประสบการณ์อยากให้เพื่อนๆรู้ว่าการทำเกษตรไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วอีกอย่างหนึ่งใช้เวลา ใช้เงินนะคะ ใช้เงินผัวไม่เกษียณอย่างว่าอย่ากลับ นะคะ ใครอยากกลับมาก็กลับมาได้ ก็คือคนที่เกษียณแล้วกลับมาได้มาทดลองอยู่ก่อน อยู่ได้ ก็อยู่ค่อยย้ายกลับมา อยู่เมืองไทยถาวรก็ได้ แต่แต่ถ้าส่วนมากหลาย ๆ ท่านที่ย้ายกลับมาอยู่ไม่ได้กลับไปก็มีเยอะแยะค่ะนะคะ นะคะ ถ้าถ้าคุณเกษียณแล้วคุณมาทำเกษตรอย่างนี้แม่ตุ๊กถือว่ามันสร้างความสุขนะคะ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินเรื่องทองสำหรับคนที่มีเงินเดือนกิน เกษตรวัยชราเกษตรวัยเสียเกษียณเนี่ยเหมาะมากค่ะนะคะ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องใช้เงินแบบ ทุกๆ มันเงินอะเป็นปัจจัยหลัก นะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งเงินไม่สามารถซื้อทุกอย่างได้ แต่ก็เกือบทุกอย่างที่ซื้อได้ด้วยเงิน ใช่ไหมอย่างที่บอก โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวแม่กุ้งเขาจับกุ้งน่ะแม่ตุ๊กจะพามาดูการจับกุ้ง หรือเวลาการจับปลาของแม่กุ้งนะคะแม่ตุ๊กจะพามาดูนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชม